กรมชลประทานร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน รายงานสถานการณ์น้ำแบบมีส่วนร่วมครับ สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทาน จับมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เปิดตัวแอปพลิเคชัน รายงานสถานการณ์น้ำแบบมีส่วนร่วม SWOCPR สำหรับรายงานสถานการณ์น้ำจากทั้งสถานีตรวจวัด เจ้าหน้าที่ และประชาชนได้อย่างบูรณาการ พร้อมการแสดงผลรายงานแบบเรียลไทม์ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างโปร่งใสนะครับ ภายใต้การดำเนินงานโครงการพัฒนาระบบตรวจวัดระดับน้ำแบบมีส่วนร่วม สอดคล้องกับพันธกิจการพัฒนากรมชลประทานให้เป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำหรือ Water Security เพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการให้ได้ภายในปี 2579 ครับ การพัฒนาแอปพลิเคชัน SWOCPR ของกรมชลประทานในครั้งนี้ นับได้ว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในการรายงานสถานการณ์น้ำครับ ให้ทางกรมชลประทานทราบถึงข้อมูลสภาพน้ำท่วมน้ำแล้ง และก็การบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ รวมทั้งเป็นช่องทางการรับฟังความคิดเห็น และก็ข้อเสนอแนะให้แก่กรมชลประทานครับ และยังเป็นช่องทางให้ข้อมูลด้านบริหารจัดการน้ำและการชลประทานกลับคืนไปยังประชาชนทุกภาคส่วนด้วยครับ นอกจากนี้แอปพลิเคชัน SWOCPR ยังช่วยให้เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานเอง ได้รายงานสถานการณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆ ทั่วประเทศ รวมทั้งการแก้ไขและบรรเทาปัญหาดังกล่าว ซึ่งก่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการบริหารจัดการน้ำและก็การพัฒนายกระดับการบริการด้านชลประทานสู่ภาคประชาชนครับ อันนี้คือทั้งหมดของลั่นทุ่งนิวส์ในวันนี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ